วันนี้เรามีผอ.กองคลังมาด้วยนะคะเป็นหัวหน้ากลุ่ม 3 ค่ะ โดยที่มีที่ปรึกษาคือท่านผอ.พัชรีพรชมบุญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ตากล้องพี่ตูน เหลือตากล้องด้วยพี่ตูนท่านในเตรียม
กลุ่มหนึ่งที่ปรึกษาใครเอ่ย ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะขอสวัสดีค่ะ สำหรับกลุ่ม2นะกลุ่ม3นะคะ <laughs> วันนี้นะคะจะทำการแสดงนะคะเกี่ยวกับละคร English พาเพลินค่ะเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ผู้ตรวจการ
แกรู้นะฉันเห็นเสื้อคอลเลคชันใหม่ของ
ผู้ตรวจ
CCO แกจะไปดูกับฉันไหม แม่ฉันโอนมาให้20,000ฉันจะเล่าให้ฟังนะ เปอร์เซ็นต์ฉันไม่เอาค่ะฉันบอกเลยพวก
ประท้วงประท้วงจะอินแก่แล้วทำไมจะเป็นเพื่อนกันกับเธอ แก่เดียว
อี
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะนักเรียน เห็นครูไหมคะ ทำยังไงเอ่ย
Please stand by.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะจ๊ะ
Please stand by ครับ
ไม่ใช่จ้ะ
แม่นครับ
Please stand up จ้ะ
นั่งลงกันครับครูห้องนั่งลงกัน Please stand up. Good morning.
I'm good. นั่งลงจ้ะ
Thank you, teacher.
เดี๋ยวไงเซล
แค่มาสวัสดีค่ะเมียผอ
เรียกพอขา
ไม่พอตัวซื้อเลยครับ
เดี๋ยวขอแกเป็นเมียผอสิ
ได้ค่ะ อยู่เงียบๆนะคะนักเรียน เดี๋ยวครูออกไปคุยธุระแป๊บหนึ่งค่ะ
แกฉันจะเล่าอะไรฟังไอ้สีคืออย่างนี้นะคะ พอดีวันนี้ผอก็ไปดำนา ให้เจี๊ยบมาทำหน้าที่แทนเจี๊ยบได้ทำสั่งงาน
หัวหน้าเป็นคนเขียนสคริปต์ไว้ค่ะ เออ นะ เดิฉันน่ะได้รับแจ้งมาว่าวันเนี้ยท่านผู้ตรวจจะมาเยี่ยมโรงเรียนของเรา จะทำยังไงดีคะ เอาดิฉันก็นึกไม่ได้ค่ะว่านึกไม่ออกว่าจะให้ใครเป็นคนจัดการสอนนะคะ ถ้าจะดูการจัดการเรียนการสอนของภาษาอังกฤษค่ะเดียนก็เลยเชียร์ให้ครูสมศรีค่ะครูสมศรีโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวถ้าท่าน
แล้วอีลงไปว่า
ผู้ตรวจมานะคะเดี๋ยวเดียนจะรอรับนะ
โอเคค่ะ โอเค
เอาโอเค แกไปล็อกห้องครูคุยนานฉันไม่ชอบ
ฮัลโหลนักเรียนทำอะไรอยู่จ๊ะ มาตั้งใจเรียนกันเร็ว
คุณครูคะหนูไม่เคยรอใครนะคะนอกจากคุณครู
โอเคค่ะนักเรียนงั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า
ค่ะวันนี้คุณครูจะสอนอะไรเหรอคะ
ไม่ได้จ้ะ
หัวหน้าห้องก็เถื่อนเกินนะ
ใช่เถื่อนมากเลย มาจ้ะมาเริ่มคำแรกกันเลยนะ
ค่ะ
อ่านสิคะนักเรียน
หนูขออนุญาตอ่านค่ะ เกมค่ะ
ไม่ใช่จ้ะ มันอ่านว่ากามี่
กามี
กามี่
กามี
กามี่
ใช่ค่ะอ่านว่ากามี่ แปลว่ากินจ้ะ
กามี
มาได้ยาสร้างอาจารย์ก็ได้เป็นผู้ตรวจกันซ้ำ เพราะคนที่ไม่ได้เป็นกรมบ้างสุดตี
ครูคะ
คำนี้อ่านว่าอะไรจ๊ะ
เอ้ยมันเงินผู้ตรวจแก
จูลี่
ไม่ใช่จ้ะ
อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่าจูไอ ใช่จ้ะจูไอ แปลว่าน้ำผลไม้จ้ะ
อ่าจูไอ
ฮัลโหล
ตอนนี้เราได้เตรียมจัด การเรียนการสอนภาษาอังกฤษไว้เรียบร้อยนะคะ
Apple นะ
คือเดียนนะคะวันนี้มาทำหน้าที่แทนผอค่ะ
อ่านว่า ไม่ใช่จ้า
ท่านผู้ตรวจเชิญห้อง
P O พ่อ อ่า แหม แปลว่าผู้คนค่ะ
เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะท่านผู้ตรวจ อันนี้นะคะ
ถ้าผู้ตรวจถือแฟ้มดีๆ
เรียนนะคะ English Program
คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
ไม่เข้าห้องเลย
ไม่ใช่จ้า อ่านว่า orange ใช่แล้ว แปลว่าส้มจ้ะ
อีเมียพอ
อาจารย์สมศรีคะ
ค่ะ
เรียนพาท่านผู้ตรวจมาแล้วค่ะอาจารย์สมศรีแนะนำเลยค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ผู้ตรวจซิมกีครับผม
นามสกุลอะไรคะ
นามสกุล นามสกุล ลินจักจักครับ นามสกุลลินจักจักครับผม
คุณสยุมจุยลิงจักจากใช่ไหมคะ
ครับนามสกุลลินจักจักครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์สมศรีนะคะนามสกุลยังหาไม่เจอค่ะ
ไม่ได้สูบยาครับแค่ ไม่ได้สูบยาครับผม
เชิญนั่งเลยค่ะ
ผู้ตรวจสยิมกีแต่ว่านามสกุล
มาลืมซึ่งห่วย เนี่ยพอตีเสมอผู้ตรวจเนาะ
เรียกรู้แล้วครับ
ว่าแจกผู้ตรวจเนาะ
ค่ะอ่านว่าอะไรคะ
Game over Game over
คำนี้ไม่ได้อ่านว่าช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกลาตี้ค่ะ ใช่ค่ะ
Game over
คำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่า
Game over.
<laughs> โอเคค่ะคำนี้ไม่ได้อ่านว่า apple นะคะ อ่านว่า apple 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 อ่า ถูกค่ะ
หาไม่เจอครับผม
แปลว่า apple ค่ะ
แปลว่า
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
หาไม่เจอครับผม
ท่านผู้ตรวจคะวันนี้การสอนของเราก็จบลงแล้วนะคะ ท่านผู้ตรวจมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
Game over หาไม่เจอครับผม
อะไรคะ
หา
เพื่อไม่เซล
Game over
ต้องพิจารณาผู้ตรวจ
คุณผู้ตรวจไปไหนแล้วคะ ไปไหนคะยังไม่จบค่ะ
ท่านผู้ตรวจ ท่านผู้ตรวจโชว์กระดานให้ท่านผอถาวรดูซิว่าหนังสืออะไร
นักเรียนที่น่ารักทุกคนคะ เรามาขอบคุณท่านผู้ตรวจการด้วยค่ะ ท่านผู้ตรวจการสยิมกลุยนะคะ ที่มาเยี่ยมโรงเรียนของเรา โรงเรียนอะไรนะคะ โรงเรียนอะไรคะห้วยหินเหิบนะคะค่ะ นี่คือคลาสชั้นเรียนของ English พาเพลินของเรานะคะกลุ่ม3ก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ